สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะโอ้โหบอกเลยว่าหายไปนานมากๆกับการทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube ค่ะเพราะมัวแต่แบบว่าไปเล่น TikTok TikTok อะไรใดๆเนาะใครที่แบบว่าเออเป็นแบบว่าสาย TikTok เหมือนกันก็สามารถเข้าไป follow เอมกันได้นะเดี๋ยวเอมขึ้นแบบว่า account ของเอมเอาไว้ให้นะคะแต่ว่าวันนี้ที่กลับมา comeback ลงคลิปใน YouTube อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราไปเจอคอลเลกชันใหม่ที่มันมีความวิ้งวาวสกาวใจทะลุไปถึงจักรวาลแล้วก็มีความน่ารักมากๆมาค่ะ ก็เลยต้องหยิบสอยมาเล่าให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันในคลิปนี้นั่นเองจ้า ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมทำตามกติกากันนิดนึงค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของเอมให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากเอมนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วกดกันแล้วไปรับชมกันต่อในคลิปเลยจ้าไปเลย และคอลเลกชันทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้นะคะ นั่นคือคอลเลกชันใหม่จากแบรนด์ Cosluxe นั่นเองค่ะ มีชื่อคอลเลกชันว่า Wink to the Blink Blink Collection นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้บอกเลยว่าเป็นการรวบรวมความวิ้งความวาว ความน่ารักใดๆเอาไว้เต็มเอียดอยู่ในคอลเลกชันนี้เลยจ้า ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะเป็นการ collab ทำร่วมกับคุณวาดใหม่นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นศิลปินนักออกแบบนักวาดรูปชื่อดังนะคะ ที่แบบว่ามีการรังสรรค์แล้วก็แบบว่าวาดลายตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้แบบได้ชมชม แล้วก็ได้เห็นความน่ารักของน้อง Little Bunny กันนี่เองค่ะ ซึ่งนอกจากน้อง Little Bunny ที่น่ารักแล้วนะคะ อยากจะให้ดูความตั้งใจในการออกแบบ packaging ทุกคน คือแบบน้องต้องน่ารักเบอร์ไหนอะทุกคนดูดิ มีความวิงเบาสกาวใจ มีความแบบน่ารักตะมุตะมิมาก และที่สำคัญคือทุกส่วนของตัวแพ็กเกจอะเขาเป็น die-cut หมดเลยนะเนี่ยเขาเป็น die-cut คือแบบว่ามันจะ pop up นูนออกมาจากตัวกล่องตัวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ยใส่ใจรายละเอียดดีทง detail เลยมาก และที่สำคัญคือด้านหลังของเขาค่ะ เจาะรูเอาไว้ให้เรามองเห็นสีภายในกล่องนั้นเด่นแบบเด่นชัดเลยอ่ะ คือแบบว่าไม่ต้องมาซื้อไปก่อนแล้วค่อยมาเสี่ยงดวงว่าเออฉันจะได้สีอะไรนู่นนั่น เห็นกันจะจะในกล่องไปเลยจ้ะ บอกเลยว่าเลิศมากกับคอลเลกชันนี้ค่ะแม่ และในคอลเลกชันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม Product สิบ item ด้วยกัน ซึ่งมี Product อะไรบ้าง แล้วชื่อของน้องเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันเดี๋ยวนี้เลยจ้า ตัวแรกนะคะเขาจะเป็น Eyeshadow Powder ค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่ามีความวิ้งวาวสกาวใจทะลุทะลวงจักรวาลมาก ๆ เลยนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือคือ Cosluxe Wink to the Blink Blink Twinkle Glitter Star Glitter Eyeshadow Powder นั่นเองจ้ะ ชื่ออาจจะยาวไปสักนิด ขอเรียกสั้นๆว่า Eyeshadow Powder แล้วกันนะคะ ซึ่งทั้งหมดของเขานะคะจะมีด้วยกัน สาม สีเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นสีโทนชมพู สวยๆที่เราชอบทากันนั่นแหละ ซึ่งทั้งสามสีนี้ถ้าสาวคนไหนชอบแต่งตาชมพูนะคะ โทนชมพูอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าเขาเป็นชมพูที่ถูกต้อง ชมพูที่น่ารัก แล้วที่สำคัญคือวิงกระจายมากเลยจ้ะ บอกเลยว่าต้องมี ตัวต่อมานะคะจะเป็นอายไลเนอร์ค่ะทุกคน ซึ่งแบบหุยเขามาด้วยกันทั้งหมดสี่สีเลยอะแล้วแบบแพ็กเกจอย่างที่พาทุกคนไปดูกันแล้ว คือมันน่ารักมากๆนะคะ ชื่อเต็มของเจ้าอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ คือ Cosluxe Wink to the Blink Blink Winky Blinky Liquid Sparkling Eyeliner ก็คือทั้ง Winky ทั้ง Blinky เลยดูซิว่าแบบอะถ้าแบบว่าไม่ใช้ชื่อนี้แล้วคือจะแบบว่ามันไม่วิงหรือยังไงไม่เข้าใจนะคะ แต่คือแบบว่าลองแล้วว่าน้องมันวิงจริงๆอะสมกับ Winky Blinky เลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งทั้งสี่สีเนี้ยเอ็มชอบมากๆเลยนะ ลองแล้วเราคือแบบเฮ้ยมันสวยมากๆ เดี๋ยววันนี้จะลองมาแต่งให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ทุกอันทั้ง product นะ แต่ว่าจะเลือกสีที่ชอบมาลอง create look น่ารักน่ารักทุกคนได้ดูกันค่ะ และไอเทมสุดท้ายในคอลเลกชันนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก glitter gel นั่นเองค่ะ หรือว่าเจลกลิตเตอร์ก็แล้วแต่ทุกคนที่จะแบบสะดวกเรียกนะ แต่เอ็มแบบว่าเออมันแบบเป็นเจลกลิตเตอร์กลิตเตอร์เจลก็ได้เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ คือแบบน่ารักมากๆ แล้วความกลิตเตอร์ก็คือวิงวังสกาวใจสุด เห็นแบบนี้นะคะ งานกีฬาสี งานแต่งแฟนซี งานแบบเออสังสรรค์งานโรงเรียนคือต้องมาแล้วอะสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ชื่อ Product เต็มๆนะคะ ก็คือ Cosluxe Wink to the Blink Blink Stardust Bunny ค่ะ ซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ สี ศูนย์หนึ่ง จะเป็นสี Blast นะคะ สี ศูนย์สอง จะเป็น Fire นะคะ ศูนย์สาม จะเป็น Burn ค่ะ ก็พาทุกคนไปสวอตไปลองแบบว่าเออดูแพ็คกุ้งแพ็กเกจอะไรกันที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนของการลองหยิบไอเทมในคอลเลกชันนี้นะคะ มาแต่งงานตาทุกคนได้ดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยเมื่อเขาแบบอยู่รวมกันบนตาแล้วมันจะวิงวาวสกาวใจสวยแค่ไหนนะคะ เอ็มขอเริ่มต้นจาก Eyeshadow Powder ก่อนเพราะเอ็มรู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่ามันต้องรองพื้นด้วย Eyeshadow Powder ก่อนใดๆนะคะ วันนี้เอ็มใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม สี Mars นะคะ ซึ่งมันจะมีความแบบว่าเป็นชมพูแบบว่าเหลือบๆที่แบบว่าค่อนข้างเข้มกว่าเบอร์ ศูนย์สองซะหน่อย คนไหนที่แบบเป็นผิวขาวอมชมพูผิวที่แบบว่าขาวกว่าเอ็มอะเอ็มแนะนำเลยนะ ให้แบบว่าเขาใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง เพราะว่ามันจะมีความลูกคุณมากอะแล้วคือแบบว่ามันจะรู้สึกว่าแบบ pop up ให้ตามันดูแบบว่าเออเป็นแบบตาคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าผิวเข้มอาจจะแบบว่าไม่เหมาะกับสีนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะกลืนหายไปกับตาหมดใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นเบอร์ ศูนย์สาม คือแบบเฮ้ยมันได้ แล้วเราจะมาลองกับเบอร์ ศูนย์สาม กันค่ะ นี่ทุกคนเอ็มจะลองแบบปาดลงบนตาด้วยนิ้วมือของเอ็มเลยนะคะ แบบว่าน้องเขามีความแบบมันวาวแวบแบบนี้เลยอะทุกคน คือแบบน้องวาวมาก ลูกแบบวาวสุด อันนี้ก็คือจะแบบซูมเข้ามาให้ใกล้ๆหน่อยนะคะ จะได้เห็นว่าแบบน้องเขาวาวแค่ไหนทุกคน คือแบบ อันนี้แค่แบบทาเป็นอายแชโดว์อย่างเดียวนะ ยังไม่มาในส่วนของกลิตเตอร์ ยังไม่มาในส่วนของอายไลเนอร์ ก็คือแบบ ดูดิ ดูความวิ้งความวาวของเขาดิ คือแบบอีกข้างนึงตาฉันคือแบบโลนไปเลยอะเทียบกับอีกข้างเนี้ยที่แบบทาแล้วอะแล้วแบบเห็นไหมมันเหลือบสวยอะทุกคน เนี่ย ดูดิ มาทีนี้จะมาต่อกันที่อายไลเนอร์กันบ้างดีกว่าอายไลเนอร์ที่แบบอื้ออึงมาก หลายคนชอบมากก็คือจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่ที่แบบว่าเออเป็นแบบอะไรที่แบบฮิตๆกันจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าใครที่แบบเป็นสายแบบว่าเออตัวแม่หน่อยอย่างเงี้ยเขาก็ชอบสีอะไรที่มันแบบอมแดงแบบเนี้ยสีราสเบอร์รี่แบบเนี้ยเฮ้ยแบบมันทาไปมันก็เลิศเหมือนกันนะแต่วันนี้เรามาในธีมหวานๆไงเราก็เลยแบบเออจะขอหวานๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเอ็มจะใช้เป็นเบอร์ อยากให้มันเด่นอยากจะให้มันกลมกลืนอะในลุคนะเอ็มคิดว่าเป็นเบอร์ศูนย์สี่ Pink Diamond อะน่าจะโอเค แต่ถ้าอยากจะให้มันเด่นขึ้นมาจากตาหน่อยนึงอะแนะนำเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งและทาที่หัวตาคือแบบหูย pearl สุดๆเลยทุกคน มาเดี๋ยวเอ็มจะลองกรีดให้ทุกคนได้ดูนะคะ วันนี้จะไม่ใช้อายไลเนอร์สีดำเลยอะใช้อายไลเนอร์สีๆแบบนี้แทน มันน่ารักไง ดีมาก ดูดิ ดูความวาวของเขาดิเฮ้ย บ้าไปแล้ว ราคาหลักร้อยแต่คือทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย นี่ทุกคนจะได้ตาวิ้งแบบนี้เลยเห็นชัดเลยถึงความวิ้งในครั้งนี้ อันนี้เอ็มใช้เป็นเบอร์ศูนย์สี่สี Diamond นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปตรงหัวตาด้านล่างใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองใช้สี pearl เบอร์ศูนย์หนึ่งอะมาทาตากันหุยปาดทีเดียวก็คือขนลุกในกล้องคือแบบหุยมัน pearl มาก มันแบบหุยมันเด่นมากเลย สุดท้ายอีกอันหนึ่งนะคะ อีก item หนึ่งก็คือจะเป็นเจลกลิตเตอร์แบบนี้ค่ะ เอ็มก็จะใช้สีชมพูเหมือนกัน แล้วก็จะลองแบบว่ามาทา มาแต่งแต้มดูนะว่าแบบมันจะป๊อปขึ้นมาบ้างไหม เราจะทาตรงบริเวณที่แบบว่าเป็นแบบกึ่งกลางตาแบบเนี้ย ให้มันวิ่งมา แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะมีแบบว่าเหมือนเป็นรูปดาวอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน คือแบบเออมันดีอะนี่ tap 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 ไปกลางตาแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่า อ่า มาดงมาดอดหน้ากงหน้าแก้มใดๆ เพราะอะไร ลุคนี้มันน่ารักไง เราก็สามารถที่จะแบบมาจุบๆหน้าแก้มได้ แล้วก็พวกตัวแบบว่ารูปรูปเลขาคณิตของเขาอะไรเงี้ย ก็จะมีทั้งวงกลม เออสามเหลี่ยม รูปดาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งน่ารักเข้าไปอีกอย่างเงี้ย แบบจะแทบแทบให้มันแบบกระจายกระจายออกมาเลย เนื่องจากไฟล์เสียงมีปัญหาขออนุญาตพากย์เสียงแทนแล้วกันนะคะ เอ็มก็จะได้ลุคการแต่งหน้าน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ จากคอลเลกชัน Cosluxe Wink to the Blink Blink นะคะ ก็จะเป็นโทนชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ น้องๆทุกคนนะคะสามารถนำไปแต่งตามแล้วก็ create ลุคน่ารักน่ารักแบบนี้กันได้นะคะ แล้วพิเศษสุดสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ เขามีโปรโมชั่นเด็ดเลยนะคะ เพียงซื้อสินค้าในคอลเลกชันนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็ได้นะคะ ในคอลเลกชันคละแบบคละสีกันได้นะคะ สาม ชิ้นขึ้นไปค่ะ รับไปเลยกระจกพรีเมียมสุดน่ารักเป็นรูปน้อง Little Bunny ค่ะ หรือว่าถ้าซื้อครบ ห้า ชิ้นในคอลเลกชันนี้นะ ก็รับไปเลยค่ะ กระเป๋าน้อง Little Bunny สุดน่ารักนะคะ เป็นทั้งกระเป๋าเครื่องสำอางสามารถใส่ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักได้นะคะ แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือกระเป๋าน้อง Little Bunny แต่ละสีแต่ละอันคือมีความสุ่มสีนะคะ จะเป็นสีพาสเทลก็จริงแต่ว่าสีแต่ละใบไม่มีความเหมือนกันเลยค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสินค้าในคอลเลกชันนี้พร้อมกับของพรีเมียมสุดน่ารักนะคะ ก็สามารถคลิกที่ description box ได้เลยค่ะ เอ็มแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆของคอลเลกชันนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สนใจชิ้นไหนต้องการชิ้นไหนนะคะ สามารถคลิกได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทั้งหมดในคอลเลกชันนี้ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สนใจชิ้นไหนคลิกใน description box ได้เลยจ้าวันนี้เอ็มก็มารีวิวแล้วก็ลอง create ลุคน่ารักน่ารักจากการใช้เครื่องสำอางในคอลเลกชัน Wink to the Blink Blink ของแบรนด์ Cosluxe ให้ทุกคนได้ชมกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อให้การติดตามรับชมมีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเอ็มนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ็มจะนำอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ